พี่น้อง มาช้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มึงดู เน่าเบิดเลย โอ้ย โอ้ย เสียดายดิ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พูดอะ สิได้อยู่ประมาณสองตา เมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้ลงมาพี่ โอ้ย สิไปสร้างเป็น โอ้ย เสียดายดิ เสียดายดิท่านผู้ชม โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ๋ย อยากฮ้องอยากไห้เด้อบัดนี้ เสียดายแฮง โอ้ย โอ้ย จบ อวสานเลยแนวนี้ มือผู้ เน่าเลยได้ อืม นะ โอ้ มันออกใหญ่อะไรแม่หมูนี่นะ อ๋อ ตุ คือมาออกใหญ่กระดอกกระเดียววะ ประมาณได้ได้อยู่ดอกสองตาพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ ป๊าดตัวพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย อุ้ย ยังใส่ได้อยู่พี่น้อง ยังกินได้อยู่ ว้าว เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่หึเขาก็เลือกเอาพี่น้องเอ้ยเลือกเอาดอกแข็งๆมันเนาะโอ้ยเสียดายในวงไรนะเมื่อวานนี่พาดบ่ได้ลงมาทางนี้นะเสียดายดิจมเสียดายอยู่บนมือแล้วมันนี่นะเมื่อวานนี่นะเฮาลงไปทางอันทางพุ่นเลยเฮาว่าเฮาคิดว่ามันบ่ได้ออกแล้วเฮาก็เลยบ่ได้ลงมาทางนี้ปกตินะเฮาสิเลาะเบิดเลยเฮาไปทางนั้นแล้วเฮาก็สิมาทางนี้เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยตอนแรกเมื่อวานนี่พอดีเลยเฒ่าแต่กะจุ่มนี่ยังแข็งอยู่โอเคใส่ได้วังไหนนะว่าสิปิดคลิปไปเลยได้แนมเข้ามาประเทศเจือกเผือกนี่นะนี่เราก็เลือกเอาดอกแข็งๆโอ้ยไปกะไปเลือกถิ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่นี่มันเละนี่เอาเมื่อกระเถาแม่เลือกถิ่มคือเก่าบางเถื่อดอกเขาเก็บเละๆเมื่อฮะพี่น้องเอ้ยสมันลายกับดอกกระเดียผมหึตั้งแต่เก็บเห็ดมาปีนี้ยังบ่เคยเห็นอันหมูเห็ดลายปานนี้จักหมูเลยเนาะอีหลีได้ที่เราเห็นมานะที่เราไปเก็บมานะพี่น้องกระตาน้อยโพดระบาดนี่นะสิเอาวสานนำกระตานี่แหละบาดนี้มันน้อยเหลือเกิน <coughs> เออลืมห้องเอ้ยลืมเอิญมาเด้อพี่น้องเด้อหมุดจอเข้ามาเด้อพี่น้องมาเก็บน้ำกันนี่มันขึ้นหลายแท้มันหลายโพดเลยได้หมูตัวนี้ อ้าว พี่น้องเอ๋ย เต็มตาบาดนี้ จบเลย จบ คันเป็นจั่งซี้นะ เต็มตาแบบนี้นะ จบ สิได้ขึ้นเมือ ได้ขึ้นเมือแล้วก็ เอากระตามาหาเอาใหม่ ป๊าด ตัวพี่น้องเอ้ย คันหมู่หม้องใดนะเนาะ นั่นหมู่ที่อยู่นะหั้นนะ คันมันบ่เน่านะเนาะ ป๊าด ตัว บอย หลับเละเลยมื้อนี้ ยังบ่ทันมีคนรู้เดะนี่ว่าเห็ดออกหั้นใด เจอไปเจอกับเซียนจอมหาเห็ดเนาะ กระแสเห็ดมาแป๊บเดียว ไปโลดทางนี้นะ ได้บ่ได้ก็ว่ากันใหม่ พี่น้องเอ๋ย มาเก็บซอยหน่อยกว่า มันหลายกระดอกนะมึงดูนะ โอ้โห หลายโพดหลายโพดหลายหมักโม่หมักแตงน่ะนะมื้อนี้ได้ พี่น้อง อันส่งกระตาอันหมุดเข้ามาในจอให้แหน่ บ่มีกระตาใส่เลยนี่ เต็ม จบเลย เต็มตา นี่ นี่แค่อยู่ในดอนหน้าได้นี่พี่น้องเอ้ย เขายังบ่ทันลงหวยได้ คันเฮา คันเฮาลงหวยนี่จักสิซ้ำได้ เมื่อเอากระสอบมาใส่ก่อน คิด คิดว่า คิดว่าเพิ่นสิบ่ออก เรื่องของเรื่องนั่น จังว่าเอากระตาตัวนี้มานะ มาบ่ได้ยังมาเจอจั่งซี้ เจอเจอแจ็คพอต หมู่แรกเน่าจนเบิด หมู่นี่ก็เละคือกันพี่น้องแต่ว่า เละไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังใส่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค หมานหมานพี่น้องหมานหมาน ซุมนี้นะยังแข็งอยู่นี่ ขอโทษนำยุงเด้อมื้อนี้ มึงอดแดกกูเลยแหละมื้อนี้นะ จะมาแย่แย่มาจ่องกินเจ้าอีกแล้ว เป็นตาอ่อนซ่อนวะ <laughs> ฝีมือขาน้อยล้วนๆ ไปก็เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้แหน่เด้อ เฮ้อๆๆ